QSY นะครับ นี่ โอ้โห 8:18นะขบวน 555 นะครับ ผมได้ยินเสียงมันเหมือนไม่ใช่เสียง QSY 8 โมงนะครับตอนนี้ อ๋อใช่อยู่มั้งนะ ใช่อยู่ครับผมแต่ว่าเสียงมันแบบ มันเหมือน GA อะเสียงมันก็หึ่มดังๆอะ หนาวมากนะครับอากาศ เย็นมากเลย ไม่มีแดดแล้วมีแต่ลมน่ะ ขบวน 555 นะครับเดี๋ยวมี 573 ตามหลังมาอีกนะครับ วันนี้ 553 อาจจะไม่ได้ถ่ายนะอาจจะดึกนะครับ 54 ยังอยู่แถว วัดตะแบกอยู่เลยนะครับ 553 วันนี้น่าจะ ดึกนะครับช้า600 กว่าเนอะเมื่อคืนติดแงก เห็นว่าเขาเปลี่ยนสะพาน ก็เลยออกมาถ่าย 555 นะครับ QSY นะครับนี่ โอ้โห ลงเนินไปนะครับนี่ไปแล้ว เดี๋ยวมาถ่าย 573 อีกนะครับ 573 อยู่ดีๆก็โผล่มา เมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วเห็นตั้งขบวนแล้วก็ไม่ออกนะครับ ช้าเป็นพันนาทีก็ไม่ออกแล้วก็ยกเลิกไป เพิ่งมาวันนี้ หลีกกับ 440 เสร็จแล้วนะครับน่าจะถึง ใกล้ถึงจัตุรัสแล้วมั้ง 9:15นะครับ ห่างกัน1ชั่วโมงนะครับ กับ เกือบชั่วโมงนะครับกับ555นะครับ ขบวน573นะครับ ห่างกัน1ชั่วโมงพอดี เกือบชั่วโมงพอดีนะครับ ก็ที่จริงมีไปก่อนหน้านั้นก็คือช่วง7โมงนะครับ ประมาณน่าจะห่างกัน1ชั่วโมงเหมือนกันนะไปก่อน555ก็คือ559นะครับ ก็ตามกันมา3ขบวนเลยเนี่ย ตามจริง4ขบวนด้วยซ้ำน่ะมี531ไปน่าจะช่วง6โมงนะครับ6โมง531ไป ตามด้วย559ช่วง7โมง555ช่วง8โมงผมมาถ่าย ตามด้วย573นะครับปิดท้าย ขบวน573นะครับ แก่งคอยหนองคายนะครับขบวนนี้ แล้วก็มี433ตามมาด้วยนะเป็นรถโดยสารนะครับ433น่าจะไม่ได้มาถ่ายมั้ง เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้านอนไม่หลับก็อาจจะมา อันนี้ได้ CSR อยู่แล้วนะครับ เอ้ย5113นะครับเนี่ย รถด้านหลังใหม่มากเลยอ่ะ โอ้โหไปแล้ว มี4ขบวนนะตามไปคนละชั่วโมงเลยนะแม่น่าจะมาสายกว่านี้เนาะ อันนี้มาเช้าเกินนะ531น่าจะไปตั้งแต่6โมงนะ แล้วก็55 559 7โมง555 8โมง573 9โมงนะครับตามกันไป มาแล้วครับ รถด่วน76นะครับ ขบวน76ช้า ตอนออกบัวใหญ่ช้า69นะตอนนี้น่าจะช้าเพิ่มแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าผมรอนานมากนะไม่มาสักที แล้วไม่อัพออกด้วยนะ มีฝูงวัวใหญ่ด้วยแล้วคนไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ เสียวเลยนะครับ คนเลี้ยงอ่ะ เดี๋ยวดูว่าวัวมันจะกระเจิงไหม รถต้องเบานะผมดูจากทรงรถต้องเบามานั่นน่ะ ช้าเยอะนะครับหลีกหลายขบวนมากนะครับรถสินค้าไปเมื่อเช้า 2-3 ขบวน หลีก25อีกหลีก133อีก โอ้โห พอรอแทบกั้นใจเลยเอา เดี๋ยว ลมแรงมากนะครับโอ้โห76ช้าประมาณ70กว่านะครับ ฝนตกเล็กน้อยนะครับ แล้วพอรอก็วัดใจเลยก็คือถ้าชนก็ชนก็คือชนเลยอ่ะ ไปแล้วครับ76เที่ยงแล้วนะครับเที่ยงประมาณเที่ยง 5-6 นาทีนะครับลืมบอก บ่าย 2:18นะครับมาแล้วครับขบวน75นะครับช้า30 นาทีนะวันนี้ ช้าเยอะหน่อยวันนี้ไม่รู้ช้าเพราะอะไร สายนี้มีการเปลี่ยนสะพานด้วยนะครับ เมื่อคืนเปลี่ยนสะพาน รถสินค้าติดแงกเลย ไม่รู้เปลี่ยนสะพานหรือซ่อมสะพานนี่แหละแต่เขาปิดทางไง เขาน่าจะตัดรางออก <laughs> ก็ทำให้ไม่มีรางวิ่ง เอา75ครับลมแรงมาก ผู้โดยสารเยอะจริงๆนะครับขบวนนี้ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันที่บัวใหญ่แล้วก็เปลี่ยนเวรที่บัวใหญ่นะครับ 4:18นะครับมาแล้วครับมาแล้วขบวน439นะครับ วันนี้532ออก ค่ำเลยครับวันนี้ เมื่อคืนช้า ไป น่าจะ500-600 นาทีนะ มาสองครับมาสอง เดี๋ยวไปดักตรงไอ้นี้ก่อน สะพานนะครับสะพาน นี่ตรงนี้มัน หวีดดัง นี่ครับ โอ้มองไม่เห็น ฝนตกเล็กน้อยนะพายุเข้าลมทั้งวัน <laughs> ไปแล้ว โอ้โห1043นะครับ เร่งไปแบบชิวๆ อ้าวพรุ่งนี้ดันสุด